เลือกสินสอดได้เต็มที่เลยนะครับ เจ้าสาวทุกคนมีสิทธิ์เลือกสินสอดได้ตามใจต้องการเลย เชิญเลยครับ
เปิดก่อนได้เปรียบจ้ะ
ฉันถึงก่อนจ้ะ ขอโทษนะ พอดีมือไวกว่า เอาของแปลกๆมาแบบนี้ อาจจะมีอะไรพิเศษซ่อนอยู่แน่เลย
ไม่มีอะไรพิเศษหรอกครับ แค่ผ้าถุงธรรมดานะครับ อย่าคาดหวังเลย
แค่ผ้าถุงธรรมดาเองเหรอคะ งั้นไม่เอาแล้ว เอาเงินดีกว่า เหมาะสมกับฉันตั้งเยอะ
เอาละครับ ก่อนที่ผมจะตัดสินใจเลือกเจ้าสาว ผมอยากจะฟังเหตุผลของแต่ละคนสักหน่อย ว่าทำไมถึงเลือกสินสอดเป็นสิ่งที่อยู่ในมือกันครับ
ขอตอบก่อนค่ะ
เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ ที่ฉันเลือกทองคำแท่งเพราะทองคำมั่นคงเหมือนกับฉันที่จริงจังและมั่นคง มีแผนชีวิตที่ชัดเจน ใครได้แต่งงานกับฉันไป ก็จะโชคดีที่สุดเลยค่ะ
จะอ้วก
ครับ เจ้าสาวคนต่อไปเชิญเลยครับ
ขอบคุณค่ะ ที่หยกเลือกเงิน เพราะหยกเป็นคนกล้าใช้ กล้าลงทุน ใครที่แต่งงานกับหยก ไม่มีขาดทุนแน่นอนค่ะ พร้อมมาใช้ชีวิตร่วมกับหยกไหมคะ
กล้าใช้ หาคนมาร่วมใช้หนี้ด้วยเหรอจ๊ะ
แล้วคุณลูกหมูล่ะครับ ทำไมถึงเลือกแค่ผ้าถุงล่ะ
บางทีที่เลือกของถูก ก็อาจจะแค่เพราะตาไม่ถึงละมั้ง ถึงแยกของถูกของแพงไม่ออก แหม สินสอดมีเป็นกระบุง แต่เลือกผ้าถุงเนี่ยนะ
ของราคาถูกๆที่ฉันเลือก มันยังดูแพงกว่าท่าทีที่พวกคุณพูดถึงฉันอีกค่ะ แล้วอีกอย่าง ฉันก็ไม่ได้ตามไม่ถึง แต่แค่ไม่ได้วัดคุณค่าที่ราคาต่างหาก เพราะผ้าถุงผืนนี้ มันทำให้ฉันนึกถึงแม่ค่ะ เพราะแม่ของฉันเคยใช้ผ้าถุงลายนี้ตอนที่ฉันยังเป็นเด็กค่ะ เราไม่ได้มีอะไรมาก แต่แม่เป็นทุกอย่างของฉัน พอเรียนจบมา ฉันก็มัวแต่ทำงาน ตอนนี้ ท่านก็ได้จากไปแล้ว ถ้าย้อนกลับไปได้ ลูกหมูก็อยากจะใช้เวลากับท่านให้มากกว่านี้ค่ะ
มาคิดถึงแม่อะไรตอนนี้เนี่ย
ผ้าถุงผืนนี้ ถึงมันจะไม่มีค่าสำหรับใคร แต่มันคือความทรงจำ คือความรักของฉันค่ะ
โอ๊ย ก็แค่พูดซึ้งเอาหน้าปะ จะด่ามาอะไร
บางอย่าง เราไม่ต้องพยายามพูดให้คนอื่นเข้าใจก็ได้ค่ะ แค่เรารู้สึกแบบนั้นก็พอ
ผมตัดสินใจได้แล้วครับ ว่าผมจะเลือกใคร เป็นเจ้าสาวของผม
เลือกฉันนะคะ ฉันดีที่สุดใน3คนนี้แล้วค่ะ
เลือกฉันดีกว่าค่ะ ถ้าเลือกฉัน ฉันจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง
ผมเลือก คุณลูกหมูครับ
อะไรคะ คุณแน่ใจเหรอคะที่เลือกยายนี่ หรือว่า คุณแค่ซาบซึ้งกับคำพูดที่สวยหรู
นั่นสิคะ หยกว่าคุณคงโดนสะกดด้วยเรื่องแม่ๆอะไรนั่นแน่เลย
ผมไม่ได้ซาบซึ้งแค่คำพูดนะครับ แต่ผมมองเห็นความรู้สึกจริงๆที่อยู่ข้างในต่างหาก
แล้วพวกเราล่ะคะ พวกเราก็พูดออกมาจากใจเหมือนกัน
ใช่ค่ะ พวกเราไม่ได้พูดโกหกแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ
ขอโทษนะครับ ผมเลือกคนที่กล้าหยิบสิ่งที่ไม่มีราคา แต่มีคุณค่า ไม่ใช่คนที่หยิบแต่ของราคาแพง แล้วพยายามอธิบายให้มันดูมีความหมายแบบพวกคุณ คุณลูกหมูไม่ได้เห็นแก่เงินทอง เธอมีความจริงใจ แล้วยังใส่ใจคนในครอบครัว โดยเฉพาะกับแม่ของเธอ
ขอบคุณนะคะ ที่เห็นคุณค่ากับสิ่งที่หัวใจฉันรู้สึกจริงๆ มากกว่าสิ่งที่ตาเห็น
นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ผมสัมผัสได้ มันทำให้ผมนึกถึงเรื่องแม่ของผม ที่กำลังป่วยขึ้นมาคำพูดของคุณทำให้ผมคิดได้ว่า ผมยังมีเวลาเหลือ และผมจะใช้ชีวิตร่วมกับท่านให้ดีที่สุด เหมือนที่คุณลูกหมูได้เตือนสติผมขอบคุณนะครับสำหรับความจริงใจ
ค่ะ ขอบคุณเหมือนกันนะคะ ที่เลือกฉัน
ของที่ดูไร้ค่าบางชิ้น มันอาจมีคุณค่าทางใจที่เงินซื้อไม่ได้ เพราะบางครั้งของธรรมดาที่คนทั่วไปไม่ให้ค่า แต่สำหรับใครบางคน มันอาจผูกพันกับความรัก ความคิดถึง หรือแม้แต่คนที่ไม่มีวันกลับมา ในโลกที่วัดค่าด้วยตัวเลข สิ่งที่มีค่าที่สุด อาจไม่ใช่สิ่งที่แพงที่สุด แต่มันคือสิ่งที่สัมผัสใจได้มากที่สุด
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก จะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอก เพราะเธอน่ารักขนาดนั้น เหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทักอยากเข้าไปถามแต่ใจก็ยังไม่กล้า อยากจะได้เบอร์อยากจะแลกไลน์ได้ไหมถ้าเธอไม่ว่า เธอรู้ไหมตั้งแต่เจอน่ารักแรก